บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมพระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนไว้ว่าจิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมนำให้เกิดบาปวิบัติยิ่งไปกว่าบาปวิบัติภัยอันตราย ที่โจรจะพึงกระทำให้แก่โจรหรือว่าที่คนมีเวร จะกระทำให้แก่คนมีเวรดังนี้เพราะฉะนั้นการตั้งจิตไว้ผิดจึงมีโทษมากส่วนการตั้งจิตไว้ถูกย่อมให้คุณอนันต์ ตรงกันข้ามฉะนั้นเมื่อได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาและได้ มีโอกาสศึกษาปฏิบัติพระพุทธศาสนาจึงสมควรที่จะ รักษาจิตใจของตน อย่าให้ตั้งไว้ผิดแต่ให้ตั้งไว้ถูกอยู่เป็นนิจอันจิตที่ตั้งไว้ผิดนั้นย่อมมีได้ตั้งแต่ผิดน้อยจนถึงผิดมากการตั้งจิตไว้ผิดน้อยๆก็อาจจะมีอยู่แก่ผู้ที่ยังมีกิเลสยังละกิเลสไม่ได้หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งยังปฏิบัติให้มีสติให้มีปัญญา ที่จะรักษา ตน รักษาจิตใจให้เพียงพอมิได้ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องอบรมสติพร้อมทั้งปัญญาให้มีรักษาตนอยู่ให้เพียงพอโดยตรงก็คือรักษาจิตนี้เองให้เพียงพอมีให้กิเลสนำไปในทางที่ผิดได้อันผิดหรือถูกนั้นทุกคนผู้ที่ได้รับการอบรมมา โดยลำดับจากมารดาบิดา จากครูอาจารย์จนถึงจากพระพุทธเจ้าก็ย่อมจะมีความรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกกันอยู่ พอสมควรเรียกว่าความรู้นั้นก็มีกันอยู่แต่ว่าถ้าเป็นสักแต่ว่ารู้เพราะไม่ได้ปฏิบัติดังนี้ความรู้นั้นก็ไม่ให้ประโยชน์อะไรมากและบางทีความรู้นั้นทำให้บังเกิดทิฏฐิมานะไม่ยอมรับคำแนะนำตักเตือน ที่ถูกที่ชอบเพราะมีความดื้อดึงถือรั้น ว่าจะทำอย่างนี้แหละใครจะว่ายังไงเมื่อเป็นดังนี้แล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์ความรู้นั้นกลับเป็นความรู้ที่ทำลายตนเองที่ท่านเปรียบเหมือนอย่างว่า ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้นเพราะฉะนั้นจึงสมควรที่จะไม่ประมาทความรู้แต่ว่านำความรู้มาพินิจพิจารณาเอาความรู้ที่มารดาบิดาครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า สั่งสอน มาพิจารณาแต่ไม่เอาความรู้ทางอื่นมาปกปิดไว้เหนือกว่าไม่นิยมชมชอบความรู้ทางอื่นที่ตรงกันข้ามดังเช่นมารดาบิดาครูอาจารย์พระพุทธเจ้าสั่งสอนให้มีกตัญญู รู้พระคุณท่านผู้มีคุณและมีกตเวที ตอบแทน พระคุณของท่านและก็แสดงสั่งสอนว่าใครเป็นผู้ที่มีคุณบ้างเช่นมารดาบิดาเป็นผู้ที่มีพระคุณเป็นต้นก็เป็นความรู้ที่ทุกคนได้มา ด้วยกันแต่ว่าก็ยังได้ความรู้ทางอื่นที่ตรงกันข้ามเช่นที่แนะนำให้ไม่ต้องมีกตัญญูต่อมารดาบิดาเป็นต้นหรือว่าแนะนำให้เห็นคุณเป็นโทษคือให้เห็นว่าสิ่งที่นับถือกันมาสั่งสอนกันมาว่าเป็นคุณ ที่คนนั้นคนนั้นกระทำนั้น อันที่จริงเป็นโทษไม่เป็นคุณหรือเป็นเรื่องของคติธรรมดาเมื่อเป็นดังนี้หากไปรับเข้าก็จะทำให้ไม่นับถือธรรมะคือข้อความกตัญญูดังนี้เป็นต้นแต่ตัวอย่างที่ยกมานี้ยังเป็นข้อที่คนโดยมากยังรับสอนให้มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและรู้จักพระคุณ ตามเป็นจริงส่วนยังมีอีกข้อหนึ่งที่คนเป็นอันมากมิได้คิดมิได้กำหนดว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษมิได้กำหนดว่าผิดหรือถูกและก็ยังตั้งจิตไว้ผิดกันอยู่เนืองๆก็คืออำนาจของกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิตใจในอารมณ์คือเรื่องทั้งหลายอันเข้ามาทางทวารทั้งหกมีทวารตาเป็นต้นซึ่งก่อให้เกิดราคะ หรือโลภะบ้าง ก่อให้เกิดโทสะบ้าง ก่อให้เกิดโมหะบ้าง และก็นำจิตไปตามทางของราคะหรือโลภะ ไปตามทางของโทสะโมหะ ดังที่ปรากฏอยู่ในจิตใจ อยู่เป็นประจำ ดังนี้ก็จะพึงเห็นได้ว่า คนเราแพ้อำนาจกิเลส ได้ถูกกิเลสนำจิตใจ ไปให้ใคร่ให้โลภอยากได้ ให้โกรธให้หลง ในอารมณ์ต่างๆกันอยู่เสมอ ก็เป็นนิใจ ฉะนั้นเมื่อมาปฏิบัติตั้งใจไว้ในอารมณ์ของกรรมฐาน จิตใจจึงมักจะไม่ค่อยอยู่ ถูกนิวรณ์ดึงไปอยู่ เนืองๆ ก็แปลว่ามีสติคุมใจไม่เพียงพอ มีปัญญาที่จะพินิจพิจารณาไม่เพียงพอ แต่ทุกคนก็จะต้องมีสติต้องมีปัญญาเป็นพื้นกันอยู่ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จึงสามารถควบคุมไว้ในใจได้ หรือว่าแสดงออกทางกายทางวาจาก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่นัก แต่ที่คุมใจไว้ไม่ได้ แสดงออกมากทางกายทางวาจา ก็เป็นการก่อสิ่งที่เรียกกันว่าอาชญากรรมขึ้นมา เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์ด้วยกัน ทั้งฝ่ายผู้ที่ถูกกระทำ คือถูกเบียดผู้ที่เบียดเบียนเอง เป็นความเดือดร้อนที่ปรากฏกันอยู่ทั่วไป อันนำให้ต้องทุกข์ต้องโทษกันต่างๆ ดังที่ปรากฏ เหล่านี้ล้วนแต่ตั้งจิตไว้ผิดทั้งนั้น และที่แรกก็ตั้งจิตไว้ผิดน้อยๆ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น เพราะไม่ได้ควบคุม ถ้าหากว่าได้ควบคุมอยู่เสมอ ด้วยสติด้วยปัญญา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน กำลังของสติกำลังของปัญญานั้นก็จะมากขึ้นมากขึ้น กำลังของอารมณ์และกิเลส แม้จะต้องเกิดขึ้นตามธรรมดาของคนมีกิเลส แต่ก็แพ้กำลังของสติของปัญญา ฉะนั้นคนที่มีกำลังสติกำลังปัญญาเพียงพอ จึงสามารถที่จะป้องกันมิให้อารมณ์นำกิเลสเข้ามาสู่จิตใจได้ แปลว่าอารมณ์ก็ตกอยู่แค่ปากประตู ตาประตูหูเป็นต้น ไม่ล่วงล้ำเข้ามาสู่จิตใจ ซึ่งจะเป็นทางให้มารคือกิเลสวิ่งเข้ามากับอารมณ์สู่จิตใจ แปลว่าไม่ทอดสะพานเข้ามา มารก็เข้ามาไม่ได้ ก็คล้ายๆกับว่ามารนั่นก็คอยจ้องอยู่แค่ประตูเท่านั้นเข้าไม่ได้ เพราะไม่มีสะพานที่จะเข้ามา ดังนี้ก็เรียกว่าเป็นการที่ปฏิบัติป้องกัน ป้องกันให้อารมณ์สักแต่ว่าเป็นอารมณ์ เห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ให้เรื่องตกอยู่แค่ ประตูตาประตูหูเป็นต้น มารก็มาเยี่ยมอยู่แค่นั้น วิ่งเข้ามาสู่จิตไม่ได้ดังนี้เรียกว่าปฏิบัติป้องกันถ้าหากว่ามีสติปัญญาป้องกันได้ดังนี้ก็เป็นอันว่าเป็นการปฏิบัติที่มีระดับดี พอสมควร หรือว่าดีมากพอสมควรป้องกันไว้ได้คราวนี้ถ้ากำลังสติของปัญญาที่ป้องกันนั้นไม่พอการเห็นสักแต่ว่าเห็น การได้ยินสักแต่ว่าได้ยินทำไม่ได้เกิดไปเห็นจริงๆได้ยินจริงๆคือรับอารมณ์เข้ามาสู่จิตใจเข้ามาสู่จิตใจก็ปรากฏเป็นราคะบ้างโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างดังนี้ก็ต้องใช้วิธีแก้คือสติปัญญานี้เองเพ่งพินิจพิจารณาว่าเป็นสิ่งที่เป็นโทษไม่ใช่เป็นคุณให้กำลังของสติของปัญญาเพียงพอดับลงไปให้ได้ข่มลงไปให้ได้ดังนี้เรียกว่าสู้ซึ่งหน้าคือเพ่งพินิจพิจารณาลงไปที่ตัวกิเลสที่บังเกิดขึ้นในใจว่าเดี๋ยวนี้ ราคะหรือโลภะเกิดขึ้นแล้วโทสะเกิดขึ้นแล้วโมหะเกิดขึ้นแล้ว กำลังกลุ่มรุมจิตใจอยู่ ทำจิตใจให้ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ร้อนรุ่มมีโทษ ไม่มีคุณไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะรักษาเอาไว้ ไม่ใช่เป็นมิตรแต่ว่าเป็นศัตรูใช้สติปัญญาเพ่งพินิจไปเรียกว่าสู้ซึ่งหน้า ถ้าหากว่ามีกำลังสติปัญญาเพียงพอก็สู้ได้ สงบได้อีกอย่างหนึ่งไม่สู้ซึ่งหน้าเลี่ยงไปเสียคือว่าตั้งใจกำหนดอารมณ์ของกรรมฐานทันทีเช่นตั้งจิตกำหนดลมหายใจเข้าออกปล่อยใจเสียจากอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่นว่า เมื่อความโกรธเกิดขึ้นเป็นความโกรธในบุคคลชื่อนี้ที่เขามาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขามาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ปล่อยจิต จากความคิดถึงอารมณ์นั้นเสีย คือปล่อยจิตจากความคิดถึงบุคคลนั้นและเรื่องเหล่านั้นเสียมากำหนดในลมหายใจเข้าออกให้จิตเข้ามาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกใช้ปัญญาประกอบ เช่นพิจารณากำหนดพุทธคุณว่าพุทโธประกอบ ดังที่กล่าวมาแล้วถ้าจิตปล่อยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสได้กิเลสก็จะตกไป โทสะก็จะตกไปจะสงบไปจิตมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานแทนดังนี้เรียกว่าเลี่ยงไปเสีย เลี่ยงมาจับอารมณ์อื่นซึ่งเป็นวิธีที่จะ เป็นการ ผลักอารมณ์ของกิเลสให้ตกไปเมื่อผลักอารมณ์ของกิเลสให้ตกไปได้กิเลสก็ตกไป จิตก็ตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานได้ดังนี้ไม่ได้พิจารณาโทษของกิเลส แต่ว่าเลี่ยงมาจับอารมณ์ของกรรมฐานแทน ให้กิเลสตกไปเองเพราะฉะนั้น เงื่อนสำคัญของการปฏิบัติที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ปฏิบัติได้นั้นจึงอยู่ตรงที่จะปล่อยอารมณ์เก่าจับอารมณ์ใหม่ได้หรือไม่เท่านั้นปล่อยอารมณ์เก่าก็คือปล่อยอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของกิเลสเป็นที่ตั้งของนิวรณ์จับอารมณ์ใหม่ก็คือจับอารมณ์ของกรรมฐานและ การจับอารมณ์ของกรรมฐานนี้ต้องการสมถะคือสงบหรือสมาธิ ก่อนอันหมายความว่าเมื่อจิตยังจับอารมณ์ของกิเลสกิเลสก็กลุ่มรุมจิตดังนี้ทำสมาธิก็ไม่ได้เมื่อทำสมาธิไม่ได้ทำปัญญาก็ไม่ได้ เพราะว่าจิตยุ่งอยู่กับอารมณ์ ของกิเลสกับตัวกิเลสจะอ่านจะฟังธรรมะอะไรก็ ไม่รับรู้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องปฏิบัติให้ปล่อยอารมณ์ของกิเลสได้เมื่อปล่อยอารมณ์ของกิเลสได้ จึงจะมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานได้หรือว่า พยายามที่จะมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานเพื่อปล่อยอารมณ์ของกิเลสและเมื่อตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานได้อารมณ์ของกิเลสก็หลุดไปเองบุคคลจึงต้องมีการปฏิบัติเหมือนอย่างว่าแย่งจิตมาจาก กิเลส ให้มาตั้งอยู่ในกรรมฐานหรือในธรรมะที่เป็นฝ่ายดีฝ่ายชอบในขณะที่จิตตั้งอยู่ในกิเลสหรือในอารมณ์ของกิเลสนั้นเรียกว่าตั้งไว้ผิดมากก็ผิดน้อยก็ผิดผิดทั้งนั้นแต่ว่า เมื่อมาตั้งอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานได้นี่เรียกว่าตั้งจิตไว้ถูกเมื่อตั้งจิตไว้ถูกได้แล้ว ก็ได้สมาธิแล้วก็ได้ปัญญาต่อไปแต่ว่าก่อนที่จะได้ปัญญานั้นต้องได้สมาธิก่อน คือจิตต้องสงบก่อนและเมื่อจิตสงบตัวสงบนี่แหละเป็นตัวสมถะและอาการที่สงบนั้นก็เพราะตั้งจิตไว้ถูก นั่นคือตัวสมาธิ คือตั้งจิตไว้ได้เพราะฉะนั้นสมาธิกับสมถะจึงอยู่ด้วยกันและเมื่อตั้งไว้ได้แล้วก็กำหนดพิจารณาได้เช่นลมหายใจเข้าออกซึ่งเป็นอานาปานสตินั้นนำจิตมาตั้งไว้ ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกเป็นการที่ดึงจิตจากอารมณ์ของกิเลส มาตั้งไว้ในลมหายใจเข้าออกให้เป็นอารมณ์ ของกรรมฐานอาการที่ตั้งนั่นแหละคือตัวสมาธิเมื่อตั้งไว้ในอารมณ์ของกรรมฐานแล้วกิเลสก็สงบนิวรณ์ก็สงบ นั่นแหละคือตัวสมถะและเมื่อจิตได้ความสงบดังนี้แล้วก็เพ่งดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็จะมองเห็นว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั้นเป็นตัว รูปความรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของจิตนั่นเป็นตัวนามหายใจเข้าหายใจออกเป็นเกิด เป็นดับฉะนั้น เมื่อลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นตัวชีวิต เป็นตัวปราณ เป็นตัวอัตตาชีวิตหรือปราณหรืออัตตานี้ จึงเกิดดับอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกแต่ว่าเพราะยังหายใจ เข้าออกต่อเนื่องกันไป ยังไม่หยุดทีเดียว ชีวิตจึงดำรงอยู่ความที่ต่อเนื่องกันไปนี้เรียกว่าสันตติคือความต่อเนื่องที่ท่านแสดงว่าเป็นเครื่องกำบังอนิจจตาคือความไม่เที่ยงเพราะทำให้เห็นว่าเที่ยงแต่อันที่จริงเมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นว่าที่ความ ไม่เที่ยงยังไม่ปรากฏชัดนั้นก็เพราะยังมีสันตติคือความสืบต่อนี้เองเมื่อใด สันตติ คือความสืบต่อนี้ขาดหายใจเข้าไม่หายใจออกหายใจออกไม่หายใจเข้าต่อไปหยุดชีวิตก็สิ้นเพียงแค่นั้นเป็นความดับในที่สุดที่เรียกว่ามรณะคือความตายซึ่งทุกคนก็ต้องประสบทั้งนั้นในที่สุดเมื่อมีการเริ่มหายใจเข้าเริ่มหายใจออกอันเป็นความเกิดก็จะต้องมีความดับลมหายใจเข้าลมหายใจออกซึ่งเป็นความดับฉะนั้นดูเข้ามาให้ใกล้แล้ว ให้เห็นว่าความเกิดความดับนี้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี้เองและความขาดสันตินั่นจะมีเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้พิจารณาดังนี้ก็เป็นอันว่าเป็นการเริ่ม จับลมหายใจเข้าออก ทางวิปัสสนาในขณะที่ปฏิบัติจับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพื่อสมถะคือความสงบ นั่นก็เป็นสมาธิหรือเป็นสมถะแต่ก็ต้องใช้สมาธิอีกนั่นแหละคือตั้งใจอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนั้นไม่ปล่อย แต่เมื่อได้สมถะคือความสงบเป็นพื้นฐานแล้ว ก็กำหนดพิจารณา ดูให้เห็นความเกิดดับเมื่อเห็นความเกิดดับก็จะเห็นทุกข์คือตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ เมื่อเห็นทุกข์ก็จะเห็นอนัตตาคือบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ไม่ใช่เป็นตัวเราของเราอย่างแท้จริงการปฏิบัติในขั้นที่ได้ความสงบและดูต่อไปให้เห็นความเกิดดับ อันเป็นอนิจจ์ให้เห็นทุกข์ให้เห็นอนัตตาดังนี้เป็นวิปัสสนา ก็เป็นการอาศัยลมหายใจเข้าออกนี้เอง ดำเนินไปต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป